สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม 2563 ครับ 20:05 น.ครับ โอ้โหไม่เห็นมานานเลยนะครับว่า ม็อบ 17 ธันวา จะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับปกติเกือบทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับตั้งแต่ เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย จะมีแฮชแท็กม็อบอย่างเงี้ยขึ้นทุกวัน ช่วง ต้นเดือนกันยาขึ้นมาเนี่ยจะเงียบๆหน่อยนะครับแต่วันนี้ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งเราไป ดูกันสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้มีม็อบอะไรกันบ้างครับ เริ่มกันที่จะเลื่อนลงมาแล้วกันนะครับเลื่อนลงมา เลื่อนกันที่เยาวชนอายุ 16 รับทราบข้อกล่าวหามาตรา 112 ครับจาก BBC ไทยครับ ขออ่านหน่อยแล้วกันนะครับโอ้ปรับปรุงเมื่อ 38 นาทีนี่เองนะครับ มาตรา 112 ศาลให้ประกันตัวเยาวชนอายุ 16 ที่ ถูกแจ้งข้อหาหมิ่นสถาบันครับ แล้วก็วันนี้นี่ฮะนางสาวจตุพรแซ่อึง เป่าเค้กผู้ที่สนับสนุนมามอบให้กำลังใจครับวันนี้ โดยแต่งเป็นรูปที่เธอสวมชุดไทยเดินพรมแดงในงานศิลปะคณะราษฎรเมื่อ วันที่ 29 ตุลานะครับ วันนี้คุณจตุพรแซ่อึงเนี่ยนะครับเป็น รู้สึกเธออยู่ทีมเขาเรียกอะไร บุรีรัมย์ปลดแอกนะ ครับอยู่บุรีรัมย์ปลดแอกก็ มา รับทราบข้อกล่าวหาครับรับทราบข้อกล่าวหา มาตรา 112 ครับวันนี้ แล้วก็มีการใส่ธง ไม่ใช่เดี๋ยวเรียกผ้าพันคอ vivo 101 นะครับแล้วก็เพนกวินก็มาปราศัยด้วย ใส่อะไรนะเขาเรียกอะไรบูไดมอนด์เพชรบูไดมอนด์ ลูกเข้มแข็งกว่าพ่อแม่อีก Human Rights Watch เพดานของการดำเนินคดีต่ำลงเรื่อยๆนักศึกษา 5 คน รับทราบข้อกล่าวหามาตรา 112 ที่บางโพครับนี่ครับ แล้วก็สุนทนายเผย1เดือนมีผู้ต้องหาคดี1 2 รวม 30 รายใน 18 คดีครับผม อันนี้ก็คือจาก BBC นะครับรีทวีตเลยครับ ต่อเลยนะครับ 49 นาทีที่แล้ว ห้องน้ำบนเครื่องบิน 54 ล้านต่างจากจากุชชี่มีอ่างจากุชชี่ไหมครับ นี่ฮะ ต้องเข้าใจว่าการปรับปรุงห้องน้ำบนเครื่องบินไม่ได้ง่ายเหมือนกับห้องน้ำบ้านซึ่งราคา 54.43 ล้านนั้น ไม่ได้แพงเกินความจำเป็นจากราคาท้องตลาดนี้แหล่งข่าวจากกองทัพอากาศนะครับ จริงๆเครื่องบินลำนี้เห็นว่าซื้อมาจากการบินไทยนะครับ ห้องน้ำจริงๆมันก็มีอยู่แล้วนะถ้าพูดถึงนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ เพราะว่า คงเห็นสมควรว่าอย่างนั้นอ่ะมาดู คุณอะไร คุณชยศ นักข่าวช่อง3อ่ะผมติดตาม Twitter Energy ป้าเต็มร้อยมากอ่ะฟังหน่อยฟังหน่อย
1,000 2,000 แต่ประชาชนเนี่ยแต่จะไปช่วยประยุทธ์มันมาก มันหาแดกเป็นไหม แม่งกู้อย่างเดียว กู้ทุกวันเดี๋ยวกู้ให้ประชาชนแค่1,000 2,000แต่เอาไปให้ลูกหลานมันเท่าไหร่ มีรู้ไหม นี่หาแดกไม่ได้เพราะเป็นนายกมันอะไรแม่ค้าหมดให้หาแดก นายกอย่างนี้เป็นไปได้ยังไง นายกที่ไหนกู้เงินอย่างเดียวมีแต่นายกยุคเนี่ยกู้แต่เงิน ประชาชนเดือดร้อนไม่รู้จะเท่าไหร่ แต่ประชาชนเนี่ย แต่จะไปช่วยประยุทธ์มันมาก
รู้สึกคลิปนี้น่าจะอันนี้หน้าสถานีตำรวจยานนาวานะครับ มันไม่ใช่ด่าเพื่อสะใจแต่ป้าด่าด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่เห็นด่าใครนะครับเพราะยังไม่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้9ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณอิทธิพัฒน์นะฮะคุณอิทธิพัฒน์ เป็นผู้สื่อข่าวที่ไหนนอ อันนี้ศาลเยาวชน ต้องมาอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับต้องลงไปข้างล่างคุณอิทธิพัฒน์เข้าไปรายงานเนาะ ต้องดูตรงนี้ต้องดูตรงนี้ พ่อแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหานะครับ สวมกอดลูกชายก่อนที่รับทราบข้อกล่าวหามาตรา 112 กับตำรวจสน.ยานนาวาซึ่งลูกชายแต่งตัวแบบจัสตินใส่เสื้อแอลลอยร่วมในกิจกรรมที่สีลมครับ แล้วก็คุณทราย เจริญปุระก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอรีทวีตนะครับ
112หากวันนี้ยังไม่ยกเลิก 112 ต่อไป เราจะได้ยกเลิก
คุณทราย เจริญปุระก็โดนนะครับโดนมาตรา 112 เหมือนกันนะฮะ ชายมาโวยวายหน้าสน.ยานนาวาทำไม มาดูเพนกวินหน่อยเพนกวินขึ้นปราศัยหลังตำรวจไม่ยอมปล่อยตัวเยาวชนรับทราบข้อหามาตรา 112 แต่กลับส่งศาลเยาวชน ชี้เขาคือดอกไม้แห่งประชาธิปไตยที่เบ่งบาน
จดจำใครที่ได้ ไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงแค่แต่งชุดไทยเพียงแค่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั่นเป็นสิทธิและเสรีภาพ ขอให้ทุกท่านจดจำใครที่ได้เห็นแต่ถ้ายังไม่เห็นท่านก็หาในโซเชียลภาพข่าว เซฟไว้ดีๆจดจำเก็บภาพนั้นไว้ดีๆภาพที่นักสู้รุ่นเยาว์ของเรา เดินออกมาก้าวเท้าออกมา จากหน้าสอนอ ประยุทธ์สอนอนี้ เขาคือดอกไม้ดอกแรกๆที่เบ่งบาน และต่อให้คุณจะเด็ดดอกไม้กี่ดอก ฤดูใบไม้ผลิฤดูดอกไม้บานก็จะยังมาและไม่มีใครจะขัดขวางสิ่งนั้นได้
เพนกวินนะครับขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์นะฮะ
ไม่ได้
แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆศาลเยาวชนครอบครัวกลางอนุมัติปล่อยชั่วคราว เยาวชนอายุ 16 ที่ถูกสน.ยานนาวาดำเนินคดีมาตรา 112 ครับ ครับ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 2 ชั่วโมงที่แล้วทนายอานนท์ ได้รับหมายเรียก 112 อีก 2 หมาย 1 ปราศัยเรื่องกษัตริย์โอนทรัพย์สินของแผ่นดินเป็น ของตัวเองที่หน้า SCB 2 ปราศัยเรื่อง กษัตริย์องค์กรกำลัง ของทหารประเทศ เป็นของตนเองที่ราบ 11 ครับ เมื่อ 17 นาฬิกาขอบคุณข่าวสดครับผม อันนี้เป็นงานแถลงข่าวเมื่อเยาวชนลุกขึ้นปกป้องสิทธิ์ แล้วรัฐไทยปกป้องใครโดยสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทยและกลุ่มนักเรียนเลวครับ โอ้โห อันนี้ดังไปทั่วโลกเลยงานนี้นะครับ โอ้โห อันนี้เรื่องเยอะมากนะครับเป็นเรื่องมีหลายเรื่องแต่ว่าแบบไม่ได้เป็นม็อบชุมนุมฮะ8 ชั่วโมงที่แล้วครับข่าวสดครับชุมนุมแยกเกษตรในไทย ติด1ในภาพ100ภาพที่ดีที่สุดของนิตยสารไทม์นะครับ อันนี้ต้องอ่านหน่อยนะครับ โอ้โหนี่สุดยอดมากนะครับภาพนี้ นิตยสารไทม์รายงานเลยครับนิตยสารไทม์ เผยแพร่100ภาพที่ดีที่สุดแห่งปี 2020 ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมา ปี 2020 ได้เป็นอย่างดีครับโดยหนึ่งในภาพที่ได้รับการคัดเลือกคือภาพ การชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยกำลังชู3นิ้วเพื่อประท้วงเรียกร้องให้นายกลาออกในประเทศไทย ที่บริเวณ อุโมงค์ แยกเกษตรในกรุงเทพเมื่อ 19 ตุลาคมสำนักข่าว AP ครับโอ้โหนี่ฮะ ดังไปทั่วโลกเลยประเทศไทย ขอบคุณข่าวสดนะครับขอบคุณข่าวสดฮะผมว่าจะทำคลิปนี้เหมือนกัน อยากจะไปหา ไทม์มาก่อนโอเค อันนี้ชอบความน้วยหน้าของเพนกวินนะฮะ ป่านนี้คงมีคนกดจัดกำเริบแล้ว <laughs> ใส่เพชรใส่เพชร เพชรบูไดมอนด์ ครับไปต่อนะครับ7ชั่วโมงที่ไม่ท้อถอยนางสาวอินทิราเจริญปุระที่ถูกมาตรา 112 ให้กำลังใจที่หน้าสน.ยานนาวา เช่นการระบุว่ายังสับสนไปทำอะไรถูกหมายเรียก112ทั้งที่ไม่ทำอะไรมาก เป็นพิเศษกลายเป็นว่าคนใครจะแจ้งความก็ได้แต่ไม่กังวล ยังเดินหน้าทำกิจกรรมต่อนะครับ อันนี้8ชั่วโมงที่แล้วที่หน้าสน.ยานนาวานะครับแฟนรายการ นี่ฮะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับการชุมนุมวันนี้ อันนี้ก็อะไรอ่ะ ทุกคนอย่าลืมไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับมี #save ทราย เจริญปุระแล้วก็ม็อบ17ธันวาครับ ศาลปล่อยตัวชั่วคราวเยาวชน โดนมาตรา 112 แต่งชุดไทยแฟชั่นที่สีลมครับ อันนี้อะไรขณะที่ทั่วประเทศแย่งกันลงทะเบียนคนละครึ่งเพื่อลดค่าครองชีพในครอบครัวอีกด้านหนึ่ง กุสั่งให้พวกมะรึงพอเพียง BBC ไทยนะครับ BBC ไทยติดต่อโฆษกกองทัพอากาศเพื่อขอคำอธิบาย เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวแต่ยังไม่ได้รับคำตอบครับ ก็คงจะมี2เรื่องนะครับกองทัพอากาศก็คือห้องน้ำให้4ล้านกับ ต่อเติมปรับปรุงเครื่องบินพระที่นั่งอีก750ล้านบาทครับ อันนี้เพนกวินแต่งชุดอันนี้ดูไปแล้วนะครับ ไม่กลัวแต่โกรธตำรวจคุมตัวนักเรียนวัย16ปีที่ถูกแจ้งข้อหามาตรา 112 ไปศาลเยาวชนค่ะที่เยาวชนวัย16ปีระบุไม่กลัวแต่โกรธตนแค่แสดงสิทธิเสรีภาพของตัวเองกับถูกคุกคามยันจะให้ต่อสู้เลิกมาตรา 112 ครับ รัฐบาลกำลังจนมุมหรือเปล่านะครับ อันณัฐวุฒิบัวประทุมครับสสเนาะคนนี้ใช่ครับบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ พรรคก้าวไกลท่านสสว่าไง ท่านสสเป็นโค้ดทวีตเอาข่าวจาก BBC มานะครับ ระบบ กระบวนการยุติธรรมไทยมันต่ำตมและละเลยมาตรฐานสิทธิมนุษยชนมาตรฐานสิทธิเด็กไปแล้วมันต่ำตม ถึงกระทั่งไม่เห็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่เห็นความเป็นคนเราจะเงียบกันแบบนี้ต่อไปแต่ผมจะไม่เงียบก้าวไกลม็อบ17ธันวา นี่ฮะโอ้โหนี่จัดเต็มเลยนะสส ณัฐวุฒิ ออกมาใช้ เป็นปากเป็นเสียงให้นะครับ อันนี้ด่วนเจ้าของแพ กุ้งสมุทรสาครติดโควิดนี่เกี่ยวอะไรไหม คงไม่เกี่ยวกับม็อบนะครับแต่เขาใช้แฮชแท็กนี้ครับแฟนรายการ คุณมินนี่บอกว่า เคยติดคุกด้วยคดีค้ายาที่ประเทศออสเตรเลียกำลังรับรางวัลจากโรงเรียนเตรียมทหารธรรมนัสจ่อคว้า เกียรติยศจากดาว64ศิษย์เก่าเตรียมทหารประพฤติดีมีคุณธรรม นี่ฮะที่วันนี้ <coughs> เลยครับนี่ฮะม็อบ17นี่ฮะ ใคร เข้าท่าใครว่างไปแต่งชุดไทยให้พร้อม ใคร ก็แต่งชุดไทยก็ได้เปล่าแต่งชุดไทยแล้วโดนมาตรา112บ้าบอมาก โอเคนะครับ อุ้ย <coughs> อุ้ยแฟนรายการครับ อันนี้ สุดๆนะนี่ฮะ ก็ เขาบอกว่าที่ห้างพารากอนที่ฟิตเนสเนี่ย มีการ เอาป้ายมาตรา112มายกเลิกใส่ในห้างครับนี่ฮะ ที่พารากอนครับโอ้โห นี่ฮะมีเด็กนักเรียนครับนี่ครับ เอาไปแขวน ไม่รู้เป็นข่าวใหญ่แล้วนะครับหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห สุดๆไปเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะวันนี้เลยครับน้องคนนี้ที่มา โดน112ครับแต่งชุดไทย นี่ก็ที่พารากอนวันนี้เลยครับนี่ฮะ โอ้โห ยกเลิกมาตรา 112 ในห้างพารากอนเลยครับ โอ้โห นี่อะไรหัวหน้าสลิม ที่เขาบอกคุณธนาธรใช่ไหมฮะวันนี้ไป โดนไล่ที่ภูเก็ต ครับอันนี้ นี่ไงที่พ่อแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหาสวมกอดก่อนที่ลูกชายจะรับทราบข้อหามาตรา 112 ครับ เศร้าจังเลย จริงๆเด็กไม่ควรโดนขนาดนี้นะครับ มายภัสรวรี นี่ฮะวันนี้โดนกันทั่วเลย มายภัสรวรี จุฑาทิพย์อ้วสิริขันธ์ทัศฟอร์ดทัศเทพเรืองประภัยกิจชนิน บอลวงศรีกิตติชัยหรือบิ๊กตั้งพรพันธ์ รับทราบมาตรา 112 จากชุมนุมแยกเกียรติกายครับ โอ้โหเล่น 112 กันเยอะมากเลยนะเนี่ย เพนกวินขึ้นปราศัย ตำรวจไม่ยอมปล่อยตัวเยาวชนรับทราบข้อกล่าวหาแต่กลับส่งศาลเยาวชน
ให้ทุกท่าน จดจำใครได้เห็นแต่ถ้ายังไม่เห็น
อันนี้เราดูไปแล้วนะครับอันนี้เราก็ดูไปแล้วเนาะ อ๋อป้าคนนี้นี่ไงนี่มุมนึงมายืนด่าตรงนี้นี่เอง โอเคดูหน่อย
ทีนี้กู้อย่างเดียวหาเงินเป็นไหมนายกได้แต่กู้ ประชาชนหาแดกไม่ได้ก็เพราะนายกเนี่ยแหละ ทำค้าขายอยู่ดีๆก็ไล่เขาไล่เขาหาแดก ทีนี้
อ๋อเห็นแล้วครับอยู่ตรงนี้นี่เอง ตำรวจแจกใบสั่งรถโมบายกลุ่ม vivo จอดในที่ห้ามจอด นี่ฮะ คนนี้บอกว่าอารมณ์ขันคืออาวุธของสันติวิธีคือการบอกว่ามนุษย์ทุกคนเสมอกัน อันนี้สองผ้าพันคอสีเหลืองกาด vivo ครับ vivo 10 vivo 104อันนี้เพนกวินแต่งชุดไทยสีแดงโปะแป้งทาปากให้กำลังใจเพื่อให้โดนข้อหามาตรา 112 ครับ โอเค อันนี้เราดูไปแล้วนะครับอันนี้ vivo ตั้งเวทีอันนี้ดูละ โอเคเรามาดูแบบล่าสุดครับ ล่าสุดกันนะครับแฟนรายการ นี่มาดูแบบล่าสุด ล่าสุดโอเค ล่าสุดก็ นี่ฮะมาตรงที่พารากอนเนี่ยน่าจะฮอตสุดเลยครับเนี่ย พารากอนเนี่ย ไม่รู้เป็นข่าวหรือเปล่านะครับในหน้าหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้นะครับ แต่ผมว่าความพีคอยู่ตรงนี้เลยยกเลิกมาตรา112พารากอน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบ ขึ้นไปมองขึ้นไปนี่ฮะ ทำไมทรายโดนมาตรา112นะครับทำไมทรายโดนมาตรา112คุณป้าคนนี้นี่เราดูแล้ว นี่เราดูแล้วอ๋อ ฮือฮานี่ไง อ๋อน้องคนนี้โดนเพจเชียร์ลุงแจ้งจับมาตรา112ฮือฮาจตุพรโชว์รอยสักหลังแอดมินเชียร์ลุงแจ้งจับมาตรา112เพราะแต่งชุดไทย นี่ครับ คุณประวิตรโพสต์นะคุณประวิตรจตุพรแซ่อึ้งผู้ต้องหามาตรา112เพราะแต่งชุดไทย เดินหรูเดินที่ม็อบมีและมีคนตะโกน ทรงพระเจริญแซงรอยสักรอก้าวให้ผมดูครั้งหนึ่งเธอเคยเป็น royalist ตัวจริงแต่ในที่สุด จุดยืนเธอเปลี่ยน ผมถามว่าเธอจะลบรอยสักไหม เธอบอกผมว่าไม่ลบรอยสักเก็บเป็นเครื่องเตือนใจ โอ้คนแชร์ไป1,000เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ขนาด royalist ก็ยังโดนนะครับเนี่ย นี่โดนแบบ คือโดนแบบเพจเชียร์ลุงนะครับ ไม่ได้โดนสำนักพระราชวังนะครับ คือใครก็ไปแจ้งกันได้เหรอ112เนี่ย ดูความเห็นตรงนี้สักนิดนึงครับการแจกมาตรา112กับประชาชนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นการเมืองแม้กระทั่งเด็กที่ยังไม่อายุ บรรลุนิติภาวะแสดงให้เห็นถึงระบอบความยุติธรรมป่วยมาก เห็นด้วยครับ เห็นด้วย ไล่ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ม็อบจริงๆวันนี้มีงานนี้ก็อีกงานหนึ่งที่สุดๆนะครับเนี่ยงานเนี่ย งานเยาวชนปกป้องสิทธิและรัฐไทยปกป้องใครโดยสโมสรผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทยนะกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ ก็กำลังมีการแถลงมีการจัดงานกันอยู่นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้ประเทศไทยเรื่องข่าวสารสิทธิเด็กก็คงจะไปทั่วโลกนะครับ เพราะจัดที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับ ลองอ่านความเห็นนี้หน่อยครับสักวันกฎหมายมาตรานี้จะถูกลงบันทึกในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์หนังสือเรียนกฎหมายมันเป็นกฎหมายที่เลวที่สุด พรากชีวิตคนบริสุทธิ์เพราะความเป็นตันทางการเมืองถูกอุ้มหายเพราะตั้งคำถามกับศักดินา และมันผู้ใดที่ใช้ต้องออกมารับผิดชอบ จริงๆมาตรา112ก็ขึ้น Twitter ด้วยนะครับแฟนรายการเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยม.112 ข้างๆเนี่ย นี่ครับ ก็ขึ้นมาคู่กันเลย เข้ามาคู่กันเลย ม็อบวันที่17เดี๋ยวดูตรงวิดีโออีกสักนิดหนึ่งฮะ เราบันทึกไว้ นี่ครับ วิดีโอไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ป้าคนนี้ พีคสุด พี่คนนี้อยากไปเรียกป้าพี่คนนี้พีคสุดนี่ฮะ Energy เต็มมาก อันนี้เราดูละ คุมตัวเยาวชน ขึ้นศาลหลังถูกจับแจ้งมาตรา 112 ครับ ครับ อันนี้อาจารย์โควิด2 ชั่วโมงที่แล้ว คุณพ่อคุณจอห์นวินยูนะฮะ โรงเรียนเตรียมทหารเป็นสถาบัน การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดกองบัญชาการกองทัพอากาศเป็นสถาบันการศึกษาแห่งเดียวที่เป็นศูนย์รวมผู้ที่เข้าศึกษาต่อโรงเรียนในร้อยจปโรงเรียนในเรือในเรือ อากาศในร้อยตำรวจ ของขวัญคือสามัคคีคู่คุณธรรม ถอดชื่อทักษิณชินวัตรออกจากศิษย์เก่าดีเด่นโรงเรียนเตรียมทหารและริบ รางวัลเกียรติยศจากดาว เสนอชื่อธรรมทัตพรหมเผ่ารับรางวัลเกียรติยศจากดาวศิษย์เก่า ประพฤติดีมีคุณธรรม มันคือแป้งนี่ จำได้ไหมครับ แหม มันคือแป้ง อี้แทนคุณทำไมอีกอะ อี้แทนคุณทำไมอีกอี้แทนคุณ สายธรรมะสายธรรมะ สายธรรมะประชาธิปัตย์ตอนนี้เป็น ยืนถ่ายรูปกับคุณจุลินทร์บ่อยๆช่วงนี้ อี้แทนคุณจิตอิสระคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อดีตสสประชาธิปัตย์นี่แหละคุกคามละเมิดผู้อื่น แม้เหลือโรงเรียนเดียวทั้งโรงเราก็จะยืนนอกจากยืนแล้วยังแอบถ่ายเหน็บแนม ตะโกนสั่งให้ยืนทำร้ายร่างกายสาดน้ำป๊อปคอร์นอะไร เห็นว่าจะมีคนคอยถ่ายรูปผู้ไม่ยืนในโรงหนังฉันจะถ่ายรูปคนที่ไม่ยืนในโรงหนัง แทนคุณอี้แทนคุณ ธรรมะมากนะฮะอี้แทนคุณ อานนท์แสนน่าน นำคณะผกค.ปกป้องสถาบันหนุนมาตรา 112 อ๋อโหน่ารักมากเลยอ่ะสสเจี๊ยบอมรัตน์ โอ้โหสุดยอดอ่ะ อมรัตน์โชคประมิตรกุล 16:30 น.ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอนุมัติให้ใช้ตำแหน่งผู้แทนราษฎร ประกันตัว เยาวชน 16 ปีในข้อหา 112 ม็อบสีลมตอนนี้แยกย้ายกับผู้ปกครองและทนายความเดินทางกลับบ้านแล้วโอ้โหน่ารักมากครับสสเจี๊ยบ น่ารักสุดๆอ่ะ ดูเคียงข้างนะครับโอ้โห สุดยอดมากพรรคก้าวไกล อันนี้ศึกชิงเปรตคำผกาว่าไงจ๊ะ
ล่ะเอปารีนา
เจอเอปรินา
ต้นกันเลยยังไง
ไหนขอฟังหน่อยโอ้โหจัด
อะไรใครมาจวกคำปากาไหนเล่าให้ฟังสิ
จะมีใครล่ะเอปารีนา
กับเอปรินา
พูดถึงพี่แขกคำผกาโอเคไทยโพสต์
อือ
เลือดซิป
เลือกสิ
เลือดซิปปารีนาตบปากคำผกาเส้นประเพณีชิงเปรตนะ
ตบปากเส้นประเพณีชิงเปรตอ่ะ
เดลินิวเคยเป็นเปรต
โอ้ยโลจะขนาดนั้นนี้
เคยเป็นเปรตเหรอ
ก็อาจจะ
ไม่มั่นใจตัวเองว่ะ
คุณคำผกา ปีแขก สาวแป่แน่ แกก็มันดีเหมือนกันฮะเอ้านี่ภาพนี้โคตรจุกนี่ฮะ ยกเลิก112นี่ครับภาพนี้จุกมากนี่ฮะยกเลิก112ครับนี่ฮะโอ้โหสยามพารากอนนี่พีคมากเลยนะครับ นี่ฮะพีคมาก ครับแฟนรายการครับ เขาบอกว่าอะไรนะนี่ขอให้ภาพนี้เป็นไวรัลนายทุนต้องเจออย่างนี้ สุดท้ายโดนเก็บทิ้งแต่ในเชิงสัญลักษณ์ทำหน้าที่ไปแล้วกล้ามากเก่งมากขอบใจ ห้างพารากอนนี่ก็ เป็นห้างที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ อยู่ใกล้กับวังสระปทุมนะฮะ วังสระปทุม อยู่ด้านหลังนะครับ นี่เขาทุบโรงแรมอินเตอร์คอนทิ้งเลยนะครับแล้วมาทำห้าง สรรพสินค้า อันนี้คืออะไร53 วินาทีที่แล้วนะครับจะมียุคไหนล่ะ ที่1 2ขายดิบขายดีขนาดนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแรงศรัทธาที่เคยมีถูกลากลงมา และถกเถียงล้อเลียนเป็นเรื่องธรรมดาที่สังคมต้องพูดได้และหากลงโทษแบบหนักหน่วงให้สะสมกับผู้มีอำนาจ ก็จะยิ่งเสื่อมลงไปทางเดียวคือปรับและยอมรับกาลเวลาครับ ครับผมนี่คือม็อบ17 ธันวาคมล่าสุดถึง 20:32 น.ครับขึ้นอันดับ1อยู่เลยนะครับแฟนรายการครับมองทางขวามือครับ ม็อบ17 ธันวาขึ้นอันดับ1อันดับ2เรื่องของมาตรา 112 ครับนี่ฮะแรงคู่กันมาแล้วก็สลับกันนะครับ ล่าสุดสักนิดหนึ่งอ่ะ แล้วก็กัน อัธพันธ์นี่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ น่าจะเป็นดาราวัยรุ่นหรือเปล่าแบมแบมนี่ก็ดาราเนาะ แล้วก็แฮชแท็กขอบคุณรัฐบาลนี่ก็ผมทำไว้เมื่อเช้านะครับ แฟนรายการสนใจไปดูในคลิป YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ได้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกความเห็น อ้าวขยับขึ้นมาแล้วครับแซงมาละม.112 แซงขึ้นมาแล้วครับ ก็ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขอบคุณทุกความเห็น Twitter นะครับ ถ้าแฟนรายการท่านใดชื่นชอบก็ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับใน Facebook ใน LINE ใน Facebook กลุ่มที่ท่านชอบนะครับใน LINE ใน Twitter นะครับหรือโซเชียลต่างๆที่ท่านใช้นะครับ ถ้าแฟนรายการที่เข้ามาชมแล้วก็ชื่นชอบคลิปของผมนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมดหรือใครที่ชื่นชอบมากและอยากจะสนับสนุนนะครับก็ กดสมัครเดือนละ100 บาทนะครับสนับสนุนแล้วก็ อยากจะชมเรื่องอะไรที่ผมทำคลิปก็เขียนเข้ามาขอกันได้เลยสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับหรือถ้าใคร ไม่สะดวกก็ดูได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพฤหัสบดีที่7ธันวาคม2563ครับ 20:34 น.ครับสวัสดีครับ